นมัสการครับอาจารย์ครับ เป็นไดอาจารย์ หลังจากที่ปล่อยเลขเชือกผูกคอไปแล้ว ท่านฝันไป
ฝันอยู่ ฝัน
เป็นตาทื่นเป็นตาดึกแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่นแล้วแม่นบ่บัดนี้
คืออยู่
โอ้ นั่น เห็นบ่ โอ้ย แม่นคักแล้วบัดนี้เนาะ แต่ว่าเว้าเพิ่นว่านวดเฮายังบ่อาจารย์ นวดเมียฝรั่ง นวดค้าขายนวดเมียฝรั่งนี่ยังบ่
ยังอยู่ ยังอยู่
เอฟซีสั่งมาวุ่นๆ นี่เดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ นี่บ่ โอ้ย นี่พี่น้องเด้อ
หลายตัวนี่
แม่หยังนี่คือโคโลใหญ่แท้นี่ นี่หยังนี่
ปลัดขิก
ปลัดขิก
เกี้ยเขาหลง
โอ้ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ปลัดขิกตัวนี่ ปาโต บูชานี่ไปสิบ่ขายดี พะโล้บ่ขายของ
อันใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ว้าย
ว่าเพิ่นนวดนี่อาจารย์ นวดนี่มันครอบคลุมโชคลาภนำบ่
แม่นแม่น เมตตามหานิยม
เป็นเมตตามหานิยม ครอบคลุมโชคลาภ ครอบคลุมการหน้าที่การงานนำบ่อาจารย์
ก็เกี่ยวอันนี้นี่ก็โลกที่ลงนี่ก็เป็นพระคาถามหาลาภ นาชาริติ
โอ้
นาชาริติคือพระคาถาของพระศิวลี
ครับผม
นี่ก็สิริลาภา สิริลาภาก็คือว่าสิริสมงดงาม ลาภาก็ลาภอยู่แล้ว
โอ้โต ให้ว่าครอบคลุม
ครอบคลุมนำกัน
โอ้ สมชื่อนวดเมียฝรั่งอีหลี ให้ว่าไปเว้าไปจากับไผนี่ ให้ว่ามีแต่คนฮักคนหอมติบ่อาจารย์
แม่น แม่น
ดีปานหยัง
ทำมาค้าขายได้บ่อาจารย์
ได้คือกัน
ได้คือกัน
คนรักคนหลง
มีคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาหาผม ท่านบอกว่าท่านไปเฮ็ดนวดแผนไทย เพิ่นก็อยาก เพิ่นเฮ็ดอยู่ต่างประเทศพุ้นดอก เพิ่นน่ะอยากให้ลูกค้าหลายๆ จังซี้นะ
ตายห่าเลย
แล้วบัดนี้ซุมนี้นี่ก็ใช้ได้อยู่แม่นบ่อาจารย์
ได้คือกัน
ขั้นตอนการใช้ สมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดงานจังซั่นนี่ ขั้นตอนการใช้ ใช้จังได๋ สีบ่ หรือเอาไปบูชาซื่อ
เอาบูชาไว้ก็ได้ คันสิสีก็สีก็เอา ผู้หญิงก็เอานิ้วนาง นิ้วนางสี
นิ้วนางสี สีมีวนซ้ายวนขวาจังไดบ่
วนจากนี่ จากซ้ายไปหาขวา
แม่ญิงนี่
เว้าหยังคนก็ฮัก เว้าหยังคนก็หลง โอ้ เว้าหยังคนก็เชื่อ สามรอบ
ครับผม ครับ ครับ
ผู้ชายนิ้วชี้
โอ้ ผู้ชายก็สีได้คือกัน
ผู้ชายนิ้วชี้
จากซ้ายไปหา
ผู้ชายนี่ก็เฮาสิเอิ้นนวดเมียฝรั่งบาดกันผู้ชาย สีไปทางเดียวกัน แต่ว่าผู้ชายเอานิ้วชี้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เอานิ้วชี้สีไปทางขวา
จากซ้าย
แม่ญิงไปขวา
จากซ้ายไปขวา จากเล่มที่ปากบุญ จากซ้าย
ครับผม ให้สีให้วนวันเถอะ โอ้ ครับผม แต่ว่าตะกรุดน้องแมวเฮายังบ่ล่ะอาจารย์
แล้วตะกรุดยังอยู่เจ็ดแปดอัน
โอ้ ยังอยู่เจ็ดแปดอัน
10 10 นี่แหละมั้ง
เอฟซีสั่งมาหลายนี่ เห็นบ่ ยังโทรมาอยู่นี่ กับแลบกับแลบอยู่นี่ ให้ว่ารับแต่โทรศัพท์ เขาเจ้าอยากได้ของดี ลางคนมื้อวานนี่ พอดีของส่งไปฮอดปั๊บแม่นบ่ เพิ่นถืกเลขเป็นแสนมื้อวานนี่ อันนี้เว้าอีหลีเด้นี่ เรื่องจริงเด้นี่
อีหลี
แม่น ค่ะ แม่น
ถืกเลขต่างประเทศ
โอ้ โอ้ แม่นอีหลีเนาะ ได้ผลไวเนาะ
ค่ะ
เอ้า ก็ยังว่าบ่เชื่อก็ต้องเชื่อนี่ก็ยังว่า
มาหามาลงอักขระ มื้อเช้าก็ ลุก
ปาด
สิ้นมันซ้อนนั่งเดียวเศร้า
ครับ เอา
ว่า
เอาซี่บัดนี้
บ่นอนเลยนะ ยามมื้อคืนก็ว่าข้างบ่นอนเลย
อยากฮู้แนวอื่นแล้วบัดนี้ อยากฮู้แนวฝันแล้วอาจารย์ หลังจากที่ปล่อยตัวเลขไป ตัวเลขเชือกผูกคอนี่ตัวใด
753 กับ
735 โอ้ 753 735
กับ 98 บอก เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันเนาะ
เอามาเบิ่งซะก่อน ก่อนฟังฝันน่ะนะ ก่อนฟังความฝันของอาจารย์
735
เดี๋ยวแป๊บ โอ้ อาจารย์เขียนไว้อยู่แม่นบ่ครับ
ที่เห็นมื้อนั้น เห็นมื้อนั้นเห็นจังซี่
โอ้ ที่เห็น เห็นจังซี่ โทษเด้ออาจารย์เด้อ ผมขออนุญาตวางเอานี่ออกไปซะก่อนนะครับอาจารย์ เอาวัตถุมงคลเฮาออกไปซะก่อน นี่ เห็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นลักษณะนี้ แต่ว่าอาจารย์จับคู่ให้ พ่อพี่น้องเห็นจังใด คือสิไปจับจังใดก็จับได้ แต่ว่าในส่วนนี้อาจารย์เห็นลักษณะนี้ ตำแหน่งแต่ละเลข เลขอยู่ตำแหน่งใดจังซี่นะ นี่ พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ นี่ครับ ส่วนอาจารย์เห็นเป็นจังซี่ ตามตำแหน่งเลขที่เห็นนะ อาจารย์เห็นจังซี่ เออ นี่ แต่ว่านี่อาจารย์จับให้เป็นจังซี่ บัดนี้ก่อนสิมาฝันมื้อนี้นะ ฝันเมื่อคืนนี่บ่อาจารย์
ฝันเมื่อคืน
ครับผม นี่ บัดนี้อาจารย์เพิ่นจับให้เพิ่นจับจังซี่พี่น้อง นี่อาจารย์เพิ่นจับให้เพิ่นจับจังซี่ ตัวเลขนะ นี่ อาจารย์เพิ่นจับให้เพิ่นจับจังซี่ครับ เนี่ยอาจารย์เพิ่นจับให้เพิ่นจับลักษณะนี้ เอา นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งซี่อีกทีหนึ่ง เนี่ยอาจารย์เห็นตำแหน่งตัวเลขจังซี่ อันวงกลมทั้งนอกนี่คือพระธาตุเด้อพี่น้องเด้อ คือพระธาตุที่เพิ่นเอาเชือกมาทำพิธีนั่นเอง
เพิ่นเฮ็ด
แล้วก็เพิ่นเห็นเลขมาตำแหน่ง เพิ่นเขียนตามตำแหน่งความเป็นจริงเป็นจังซี่ แล้วเพิ่นก็เลยมาจับให้จังซี่ พ่อพี่น้องเห็นความแตกต่างจังได เห็นสิไปจับตัวใดชนตัวใดก็อันนั้นบ่ได้ห้าม
แม่น
เอา บาดนี้ เพิ่นเห็นเป็น 735 กับ 98 เอา บาดนี้มาเว้าเรื่องฝันนี่บาดนี้ครับพระอาจารย์ครับ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใดขอรับผม
ฝันว่าไปบิณฑบาตกลับมา กลับมาครับ อันญาติโยมก็เลยบอกว่าซื้อไว้ถ่าแล้วเด้อรถ ว่าซั่นว่า นั่นอยู่ในบ้าน ว่าซั่นว่า ก็เลี้ยวไปเนี่ย รถคันแดงจึ่งครึ่งอยู่นะ
โอ้
เห็นป้ายทะเบียนเห็นหยังบ่รถ
บ่เห็น รถจอดอยู่หลังบ้าน
เห็นแต่รถ
รถแดง
โอ้ ไป ในฝันน่ะ ฝันว่าได้ไปบิณฑบาต
บิณฑบาต แต่ว่าหั่นหม่องรถน่ะเขาจังอยู่ในบ้านนี่
โอ้
หม่องว่าซื้อไว้ถ่าน่ะ
แม่ออกว่าซื้อรถไว้ถ่าแล้วเด้อ
ซื้อไว้ถ่าแล้วรถมา
แต่ว่าเดี๋ยวไปก็เห็นรถอยู่
เออ เห็นรถอยู่ สีแดง
รถสีแดง
แม่น
อ้าว ปัญหานี่รถติ มันอาจารย์เคยฝันลักษณะนี้บ่ มันตีความหมายว่าจังใดจังซี่ครับ
ก็มันก็ตรงๆเลยนะครับ มันเข้าก็เข้าตรงๆจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันฝันว่าคันว่าฝันว่าได้
โอ้ ได้ บ่ว่าจะเป็นได้รถได้หยังก็แล้วแต่
เออ จังงวดบางหนึ่งฝันว่าได้สันเนื้อ มันก็เข้าเลขอันนั้น
สามตัวเลยนะติ โอ้ แต่ว่าฝันได้รถนี่เนาะ เอ้า ผู้ใดก็ที่ฟังแล้ว มีความคิดเห็นจังใดนะครับ เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์อาจารย์เรียบร้อยแล้ว ก็มีคุณตาท่านหนึ่งที่เพิ่นมาร่วมในพิธีของอาจารย์นี่แหละ มาร่วม มาเฮ็ดนำกันแม่นบ่พ่อ
เออ แม่น
มาเฮ็ดนำกัน
แม่น
ซึ่งเพิ่นก็ฝันสองคืนแล้ว คืนแรกก็สิเว้าสู่ฟัง มาคืนที่สองก็สิเว้าสู่ฟัง แต่ว่าสิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่ง ในส่วนนี้ก็สิเฮ็ดเป็นคลิปอาจารย์ฝันเนาะ ฝันเท่านี้เห็นบ่อาจารย์ แม่น ฝันสั้นๆ ส่ำนี้
ฝันแล้วก็ฮู้เมื่อเลยนะ
โอ้
เพราะปกติสิตื่นตี 3
ใจความเป็นจังซั่นนี่เอง แล้วบัดนี้ อันบัดนี้หัวล้านลื่นคูจักหน่อยแหน่เด้อบัดเด้อ ผมก็ได้ว่า คันฝันเห็นรถในลักษณะนั้น อาจารย์คิดว่ามันสิเป็นรถเป็นลาบ่ แต่ว่ารถมันบ่ได้ขี่เด้ รถมันจอดนิ่งเนาะ แม่นบ่อาจารย์
แม่น
สิมีตัวลดตัวเพิ่มบ่จั่งซี้นะ ผมถามความคิดเห็นอาจารย์
ตามความคิดเห็นนี่คิดว่าบ่มีล่ะ
บ่มี
เพราะว่าก็เคยฝันเห็นหลายเทื่ออยู่ มันแต่คันแม่นฝันเห็นจังซี่ คันแม่นนั่นก็เข้าตรงๆ คือเก่าอะนะ
โอ้
มีแนวใดจะไป
มีแนวใด เพราะมันมีแนวใด
มันเป็นจังซั่นว่าติ เอา ก็แล้วแต่พ่อพี่น้องที่ใช้พินิจพิจารณากันลองเบิ่งเด้อ จังใดก็ได้ ลองพินิจพิจารณาเบิ่ง ส่วนเครือเขาหลงคันก็ยังอยู่ เครือเขาหลงกับนวดยังอยู่ แต่ว่าตะกรุดนี่เบิดส่ำนี้ เบิดแล้ว เบิดส่ำนี้ ตะกรุด
เบิดส่ำนี้
แต่ว่าเครือเขาหลงกับนวดเมียฝรั่ง นวดมหาเสน่ห์เพิ่นนี่ยังอยู่ พ่อพี่น้องก็ติดต่อมากับทางช่องที่ถ่ายทำอยู่นี่ครับ เป็นเดี๋ยวที่ลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างไว้ให้
ค่ะ
ผู้ใดอยากได้อันใดก็โทรมาสอบถามได้ ว่าอันใดใช้จังใด สรรพคุณจังใด ดีแนวใด สิเอาไปใช้ในการงานจังใดก็
ไว้ว่าเพิ่นดีก็คักโพด
โทรมาสอบถาม
ค่ะ
ครับ
เออ เอา ดีปานหยัง
ส่วนตัวอาจารย์เน้นได้บ่คะ เน้นให้บ่
เน้นบ่อาจารย์
ค่ะ มัก มัก
เน้นบ่ มีตัวใด
ชอบส่วนตัว
ชอบเป็นพิเศษบ่ระหว่างชุดล่างกับชุดบนนะครับ
นี่แหละ มักบนนี่แหละ
มักบนเนาะ
สามตัว
ตำแหน่งก็คงที่จังซี่เลย 735 นี่เลยแม่นบ่อาจารย์
เน้นเม็ดเดียว
เอา จังใดก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เท่านั้นตั๊ว ว่าเพิ่นว่า มื้อนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาถ่ายเอาเลขดอก ผมว่าสิมาเอาของไปส่งให้เอฟซี เขาเจ้าถามมาหลาย
เอา
อาจารย์
เอาไปใช้ก็ดี ไปได้เอาไปใช้นี่ โอ้ย ดีคักดีแน่ตั๊ว
พ่อได้เอานำอาจารย์ไปใช้บ่ล่ะ
เอาไปแล้วเนาะ
ดีอีหลี
เอากันจักดีบ่ดีก็จนว่าไม่บ่เด็ก
จังว่าบ่หนีจากกุฏิจักเที่ย
ขาดจักเที่ย ผมบ่นี้จักเที่ยไปหน้าก็ยันจะมาบ่ทันผู้นี้
<laughs>
มาอยู่นี่แล้วประจำอยู่นี่นี่ล่ะ
ครับผม เออเอา
ผู้ใดเอาไปใช้นะครับ
โยมพออุปถากเราอยู่นี่ล่ะ
หากว่า ญาติพี่น้องหรือว่าสิไปค้าไปขาย สิไปหา พ่อหลอกพ่อหลังไปไสก็สร้างต่างประเทศต่างจังหวัดก็ดี
อืม
มีโชคมีลาภดีปานหยัง
อืม
ที่ว่าปลัดขิกอันนั้นนี่ ไว้ ยังพ่อตานี่500บ่ต่อจักบาทเลยไป
สุ เออ
เนี่ย
เออ
ไปหาเลยบ่มีเลยว่าต่อไป
ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ปลัดขิกเอาเดี๋ยวจังหน่อยสิขออนุญาตสัมภาษณ์อีพอ
ครับ
จังหน่อยเด้อว่าฝันว่าอีหยังแหน่
ครับครับครับ ครับ
ได้เลขไปแล้วเอาไปเสี่ยงฝันว่าจังไดเอาบัดนี้สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
อ้าว สาธุสาธุ